บอกว่าเส้นเลือดสมองตีบ
ลุกไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้น
แล้ววันนั้นเนี่ยเป็นช่วงไหนแล้วรู้สึกยังไง
เป็นเป็นเป็นช่วงประมาณตีสี่ตีสี่
เป็นยังไงบ้างครับอาการ
อาการลุกไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นก็คือเขาลุกขึ้นมาก่อนรู้ว่าเขาลุกนะคะ
ครับ อ๋อ คือพี่ปานอนอยู่
ก็บอก ใช่ค่ะแบบเอ๊ะก็เลยลุกขึ้นมาอ้าวทำไมไม่เปิดไฟเขาบอกเขาลุกลุกไม่ขึ้นเขาบอกเขาพยายามจะลุกอยู่แต่ลุกไม่ขึ้นก็เลยดันกันขึ้น
ครับ พี่ ครับ
ดันขึ้นโทรหาพี่สาวให้มารับพาไปโรงพยาบาลก็ส่งตัวโรงพยาบาลเลยค่ะพอเข้าโรงพยาบาลหมอก็บอกว่าเส้นเลือดสมองตีบ
อืม แล้วมีการทำบายพาสหรืออะไรไหม
ไม่มีค่ะกินยาอย่างเดียวค่ะคือยกแขนยกอะไรทำกายภาพเนี้ย
แล้วตอนนั้นพี่ไพบูลย์สามารถลุกเดินได้ไหม
ไม่ได้เลย
ไม่ได้
ก็คือนอนเป็นผักเลย
นอนใช่ค่ะนอนเป็นผักเลย
อืม
อ่าแล้วตอนนั้นก็คือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงมาเจอเบต้าออยล์
มีพี่เขาแนะนำเขาพูดให้ฟังว่าคนขับวินมอไซค์อ่ะเส้นเลือดสมองแตกสามรอบก็ยังขับวินได้ตอนแรกก็ไม่เชื่อไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อเนาะ
เออไม่เชื่อ
เวอร์ไป
ใช่ใช่ก็เลยกลับมากลับมาคิดว่าลองดูถ้ามีคนแนะนำมันก็ต้องมันต้องดีอ่ะก็กลับไปหาเขาใหม่ป้าเอามาให้หนูกล่องนึงก็มากินกล่องนึงยังไม่หมดก็เริ่มลุกขึ้นแบบนั่งได้ก็เริ่มมีกำลังใจขึ้น
ครับ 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 โทษนะครับ ขยับไม่ได้ครึ่งซีกด้านไหน
ข้างหัวครับ
ข้างขวาตอนแรกขยับไม่ได้เลย
ครับ
แล้วตอนนี้ขยับได้ไหมครับ
ใช่ ได้เนี่ยได้ได้
ว้าว โอ้โห สุดยอดครับ แล้วตอนนี้เดินได้หรือยังครับ
ได้
ช่วยเดินให้ผู้ชมทางบ้าน
นี่
โอ้โห ตอนแรกคือเดินไม่ได้ ขยับไม่ได้ข้างนี้